เรซาข่าน บิดาแห่งประชาชาติ บิดาแห่งอิหร่านยุคใหม่ ได้สร้างอิหร่านขึ้นใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น ในที่นี้เราจะกล่าวถึงการปฏิรูปงาน และความสำเร็จบางประการซึ่งเขาได้บรรลุผลแล้ว ความสำเร็จของเรซาชา สามารถสรุปได้เป็นสามส่วนดังนี้ หนึ่ง การสร้างโครงสร้างพื้นฐานของรัฐสมัยใหม่ สอง ได้รับเอกราชจากการครอบงำของต่างชาติ สาม บังคับให้มีการปฏิรูปทางสังคมและวัฒนธรรม สำหรับประการแรก เรซาชาได้วางรากฐาน โดยที่รัฐสมัยใหม่ไม่สามารถทำงานได้ สิ่งเหล่านี้รวมถึงการยืนยันอำนาจของรัฐบาลและการรวมชาติในการเผชิญกับแรงเหวี่ยง และอนาธิปไตยต่างๆ การสร้างกองทัพที่เชื่อถือได้ภายใต้การบังคับบัญชาของชาติ การจัดตั้งระบบการคลังสมัยใหม่ บนพื้นฐานขององค์กรที่มีเหตุผล และการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสาร และการขนส่งขั้นต่ำ ที่สอดคล้องกับข้อกำหนดของรัฐสมัยใหม่ การได้รับเอกราชจากการยึดครอง และการควบคุมของต่างชาติ ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญครั้งที่สองของเรซาชา ในช่วงเริ่มต้นของการปกครองของเขา เขาต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากลัทธิคอมมิวนิสต์ที่นำเข้ามาในอิหร่าน พร้อมกับกองทัพแดงที่กำลังรุกคืบเข้ามา ซึ่งแม้ว่าพวกบอลเชวิกจะปฏิเสธแนวปฏิบัติของจักรวรรดินิยมของของซาร์รัสเซีย แต่ก็ตกอยู่ในรูปแบบเก่าของการยึดครองจังหวัดทางตอนเหนือของอิหร่าน และคุกคามความสมบูรณ์ของรัฐทั้งหมด ความสำเร็จของเรซาชาเดอะเกรทหรือพระเจ้าเรซาชามหาราช แยกเป็นข้อๆได้ดังนี้ หนึ่ง เขาสร้างทางรถไฟสายทรานอิหร่าน เพื่อเชื่อมเมืองต่างๆในประเทศอิหร่าน จากใต้ไปเหนือ และจากตะวันออกไปตะวันตก โดยเก็บภาษีสองเรียวสำหรับน้ำตาล และการหรือน้ำตาลก้อน ชาติจึงต้องพัฒนาเศรษฐกิจด้วยระบบคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงกัน เรซาข่าน มีความฝันที่จะสร้างทางรถไฟสายเหนือใต้ของอิหร่านมาโดยตลอด แต่เศรษฐกิจของประเทศประสบกับหายนะ และเขาไม่ต้องการขอเงินกู้จากต่างประเทศ เมื่อมีเจตจำนงย่อมมีหนทาง ในที่สุดเขาก็เก็บภาษีน้ำตาล และน้ำตาลก้อนเพียงสองเรียว และใช้เวลา สิบเอ็ด ปีในการสร้างระบบ แต่ในที่สุดงานก็เสร็จสมบูรณ์ เรซาข่านสามารถทำงานนี้ได้โดยไม่มีหนี้ต่างประเทศ นี่เป็นเรื่องสั้นของปาฏิหาริย์ เรซาข่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเอ็ด รถไฟสายทรานอิหร่านเริ่มดำเนินการ โชคไม่ดีที่ต่อมาฝ่ายสัมพันธมิตรบุกอิหร่าน บังคับให้เรซาชาออกจากอำนาจและถูกเนรเทศ จากนั้นใช้ทางรถไฟสายนี้ขนส่งยานพาหนะ ทางทหาร อาวุธ และสินค้าอื่นๆจากอ่าวเปอร์เซียไปยังรัสเซีย พันธมิตรเรียกอิหร่านว่าสะพานแห่งชัยชนะ ถนนและทางรถไฟของอิหร่านทำให้พันธมิตรชนะสงคราม สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เรซาชาเปลี่ยนชื่อประเทศจากพาร์สหรือเปอร์เซียเป็นอิหร่าน ดังนั้นชื่อของดินแดนจะครอบคลุมและรู้จักทุกเชื้อชาติ กลุ่มชาติพันธุ์ ชนเผ่า และชนกลุ่มน้อยของอิหร่าน จุดด้อย หลายคนต่อต้านการเคลื่อนไหวนี้เพราะอิหร่านหมายถึงดินแดนของชาวอารยัน และเรซาชาอยู่ในแนวร่วมกับฝ่ายอักษะคือนาซีเยอรมนี ฟาสซิสต์อิตาลี จักรวรรดิญี่ปุ่น หรืออย่างน้อยก็เห็นอกเห็นใจพวกเขา พวกเขาคิดว่าคำว่าอิหร่านเป็นคำเหยียดผิว และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนชื่อโบราณคือพาร์สที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปีเป็นอิหร่านได้ในทันที ข้อดี คนอื่นๆรู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนชื่อนี้ เพราะพาร์สหรือเปอร์เซีย อาจสร้างความรู้สึกผิดๆว่าทั้งประเทศ ถูกตั้งชื่อตามรัฐหนึ่งของอิหร่าน คือพาร์ส หรือกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งของอิหร่าน คือเปอร์เซีย และนั่นจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติในทางกลับกันอิหร่านครอบคลุมทั้งประเทศและทุกรัฐ สาม เขายังเป็นผู้ปกครองคนแรกในอิหร่าน ที่เรียกร้องให้มีการปลดปล่อยและการศึกษาของผู้หญิง ด้วยตระหนักถึงการขาดแคลนกำลังคนที่มีทักษะในประเทศของเขา เรซาชาจึงเต็มใจจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามเพื่อหลีกเลี่ยงการส่งเสริมอิทธิพลทางการเมืองต่างประเทศที่ผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวอาจเป็นตัวแทน เขาจึงเสนอประเด็นที่จะจ้างพวกเขาเป็นรายบุคคล และให้พวกเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของอิหร่าน ตัวอย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวได้รับการว่าจ้างให้สร้างโครงการรถไฟสายทรานอิหร่าน อันเป็นที่โปรดปรานของชา อย่างไรก็ตาม เขาระมัดระวังที่จะไม่พึ่งพาช่างเทคนิคจากสัญชาติใดสัญชาติหนึ่ง และยิ่งไปกว่านั้น จงใจหลีกเลี่ยงการพึ่งพารัฐบาลต่างประเทศ โดยการจัดหาเงินทุนเฉพาะสำหรับโครงการให้กับอิหร่าน เหนือสิ่งอื่นใด พระองค์ทรงปลูกฝังให้ราษฎรมีความภาคภูมิใจ และพึ่งพาตนเองได้ เขาพาผู้หญิงเข้าไปในที่ทำงานและโรงงาน โดยถอดผ้าคลุมหน้าและร่างกายออก เขาปล่อยผู้หญิงซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรอิหร่านให้เป็นอิสระ และป้อนพวกเขาเข้าสู่แรงงาน เพื่อให้ประเทศสามารถขับเคลื่อนเครื่องจักรอุตสาหกรรมได้อย่างเต็มกำลัง โดยใช้ชายและหญิงชาวอิหร่านทั้งหมด สี่ ถ้าไม่ใช่เพราะเรซาข่าน ผู้หญิงของเราคงไร้การศึกษา ถูกคลุมหน้าเดินเท้าเปล่า และกำลังตั้งครรภ์ และผู้ชายของเราคงสวมโคล่า นามาดิ หมวกบีนี่ของอิสลาม หรือผ้าโพกศีรษะ ที่ไม่ได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง วิ่งเท้าเปล่าไปทั่วหมู่บ้าน และประเทศชาติของเราจะไม่มีแม้แต่อิหร่านในปัจจุบัน ทรงออกกฎหมายบังคับให้เปิดเผยสตรีเปลื้องผ้านักบวชและบุรุษ กฎหมายของแผ่นดิน การเอาผ้าคลุมหน้าของผู้หญิง ผ้าโพกหัว และเสื้อคลุมออกจากศีรษะและร่างกายของผู้ชาย ชัดเจนมาก ใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนี้ ผ้าคลุมหน้า ผ้าโพกศีรษะ และเสื้อคลุมของเขาหรือเธอจะถูกตำรวจตัดออก ด้วยกรรไกรตรงสี่แยกของถนนสายหลักของเมืองใหญ่โดยตำรวจ นี่คือความตั้งใจจริงของเขาในการบังคับใช้กฎหมายนี้ และพาคนของเราไปสู่ยุคใหม่ ในช่วงรัชสมัยของเรซาข่าน ไม่มีใครสามารถปรากฏตัวด้วยฮิญาบ ผ้าโพกหัว เสื้อคลุม และแม้แต่โคล่านามาดี หมวกเบนนี่แบบดั้งเดิมของอิหร่านในที่สาธารณะ หากฝ่าฝืนกฎหมายนี้ ตำรวจจะฉีกชุดเหล่านี้ต่อหน้าสาธารณชน เรซาข่าน แทนที่เสื้อผ้าข้างต้นด้วยหมวกและเดรสสมัยใหม่สำหรับผู้หญิง และหมวกสไตล์ทหารสมัยใหม่คือหมวกปาลวี และชุดสูทแบบตะวันตกสำหรับผู้ชาย เสรีภาพของสตรีและกฎหมายบังคับสำหรับการห้ามแตะฮิญาบ เริ่มต้นเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ห้า เขาสร้างโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเช่น เตหะราน University และเรซาชา กาเบีย Academy มหาวิทยาลัยแห่งแรกในอิหร่าน สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งมีชื่อว่า มหาวิทยาลัยเตหะราน เรซาข่าน ยังสร้างสถาบันวัฒนธรรมอิหร่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อีกด้วย หก เขาตัดอำนาจนักบวชออกจากระบบตุลาการและการศึกษาของอิหร่าน เจ็ด เขาเปิดประตูโรงเรียนและมหาวิทยาลัยให้กับผู้หญิงทุกคน แปด เขาสร้างพรมแดนแรกสู่ถนนชายแดนของอิหร่าน ถนนเหนือใต้ของอิหร่านถูกสร้างขึ้นโดยความยิ่งใหญ่ของเขา เขาสร้างถนนและถนนภายในเมืองหลัก ถนนลาดยางอย่างดี เพื่อเชื่อมเมืองสำคัญสำคัญของอิหร่านเข้าด้วยกัน ถนนเหนือใต้ของอิหร่าน สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เก้า เขาสร้างเขื่อนเหนือแม่น้ำ โรงไฟฟ้า และโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาลและคลินิก และสถาบันอื่นๆอีกมากมาย โรงงานแห่งแรกที่สร้างโดยเรซาข่านคือ โรงงานซีเมนต์แห่งลูชานในกีลาน การสร้างโรงงานแห่งนี้เป็นจุดกำเนิดของยุคอุตสาหกรรมของอิหร่าน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อิหร่านก็มุ่งสู่อุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว สิบ เขาส่งเยาวชนของประเทศหลายคนไปยุโรปเป็นครั้งแรก เพื่อให้พวกเขาได้รับการศึกษาด้วยตนเอง และด้วยการทำเช่นนั้น พวกเขาสามารถกลับมารับใช้ชาติได้ สิบเอ็ด เขากำหนดให้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาเป็นภาคบังคับ เผยแพร่ต่อสาธารณะ และให้เปล่าในอิหร่าน การศึกษาเป็นหนทางเดียวที่ประเทศชาติจะหลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งไสยศาสตร์และศาสนาได้ สิบสอง เขาเริ่มยุคอุตสาหกรรมของอิหร่านด้วยการสร้างโรงงานซีเมนต์แห่งลูชาน ปัจจุบันอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เป็นหนึ่งในห้าอุตสาหกรรมชั้นนำของอิหร่าน อย่าลืมว่าเรซาข่านเริ่มต้นอุตสาหกรรมนี้ วันอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการของอิหร่านคือวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อเรซาข่านและผู้คนเฉลิมฉลองการเปิดตัวโรงงานปูนซีเมนต์แห่งลูซาน ในเมืองลูซานในจังหวัดกีลัน สิบสาม เขาสร้างกองทัพเรืออิหร่านสมัยใหม่ ซึ่งเป็นกองทัพเรือสมัยใหม่ลำแรกที่อิหร่านมีมาตั้งแต่สมัยรุ่งเรืองของกองทัพเรือจักรวรรดิเปอร์เซีย ในช่วงห้าก่อนคริสตศักราช นายพลเรือเอกอาร์เทมิเซียของอาเคมิเนีย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงหญิงคนแรกของโลก และต่อมาในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ซาฟาวิด ซาฟาวิด อัฟชาริดนาวี กองทัพเรืออิหร่าน ได้เริ่มงานอย่างเป็นทางการเพื่อปกป้องและรักษาความปลอดภัยน่านน้ำทางตอนใต้ของอิหร่าน หลายปีต่อมากองทัพเรือทางตอนเหนือในทะเลแคสเปียนก็เริ่มปฏิบัติการ สิบสี่ เขาสร้างกองทัพอากาศอิหร่านตั้งแต่เริ่มต้น ระบบกองทัพอากาศที่สมบูรณ์ของอิหร่านคือวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของเขา กองทัพอากาศอิหร่านถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้า เขาสร้างกองทัพสมัยใหม่ของอิหร่าน กองกำลังนี้ฝึกฝนเจ้าหน้าที่ระดับสูงและต่ำที่มีค่าควรมากมาย วันที่อย่างเป็นทางการสำหรับการสร้างกองทัพสมัยใหม่ของอิหร่านคือ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย หกสิบสี่ สิบหก นับตั้งแต่การรัฐประหารจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เรซาข่านประสบความสำเร็จในการยุติขบวนการแบ่งแยกดินแดนในกิลัน อาเซอร์ไบจาน คูเซสถาน มาซานดาลัน และโคลาซาน เรซาข่านรักษาเอกภาพและความสมบูรณ์ของอิหร่าน สิบเจ็ด การตั้ง Red Lion และ Sun Organization เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เป็นองค์กรด้านสุขภาพและเหตุฉุกเฉินที่คล้ายกับสภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดง สิบแปด อิหร่านต้องการกองทัพที่มั่นคงและแข็งแกร่ง ดังนั้นในวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เรซาข่านจึงกำหนดให้มีการเกณฑ์ทหาร สิบเก้า การยอมจำนน หรือเป็นกฎหมายปฏิกิริยา ซึ่งไม่อนุญาตให้ศาลอิหร่านพิจารณาคดีนักการทูตต่างชาติ และพลเมืองที่ก่ออาชญากรรมในอิหร่าน กล่าวอีกนัยหนึ่งชาวต่างชาติสามารถหลบหนีจากอาชญากรรมในอิหร่านได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เรซาข่านได้สั่งห้ามกฎหมายยอมจำนน ยี่สิบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรซาข่านก่อตั้งธนาคารชาติแห่งอิหร่าน ด้วยเงินทุนเพียง ยี่สิบ ล้านเรียล นี่เป็นธนาคารแห่งชาติอิหร่านแห่งแรก ต่อมาเรซาข่านได้สร้างธนาคารอื่นๆ เช่นธนาคารเพื่อการเกษตร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และธนาคารรานี เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เรซาข่านได้โอนสิทธิ์ในการพิมพ์สกุลเงิน และเหรียญอย่างเป็นทางการ จากธนาคารชาฮันซาให้กับธนาคารชาติแห่งอิหร่าน ก่อนวันนี้อิหร่านไม่ได้เป็นเจ้าของธนาคารด้วยซ้ำ และธนาคารของต่างชาติก็พิมพ์สกุลเงินและเหรียญของอิหร่าน ยี่สิบสอง เขาสร้างมหาวิทยาลัยนายทหารและมหาวิทยาลัยสงคราม พิธีเปิดมหาวิทยาลัยสงครามอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มหาวิทยาลัยนายทหารฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และมหาวิทยาลัยสงครามฝึกอบรมนายพล และงานอื่นๆอีกมากมายที่เขาประสบความสำเร็จ เรซาชาจึงเป็นผู้บุกเบิกในการแนะนำสิ่งที่เราอาจเรียกว่าระบบคุณธรรมในชีวิตประชาชาติของอิหร่าน ในรัชสมัยของพระองค์ ความมั่งคั่ง หรือสายสัมพันธ์ทางมรดก ไม่ได้นับรวมแต่ความสามารถและผลงานที่แท้จริงเท่านั้น เรซาข่านพยายามอย่างหนักที่จะก้าวหน้า และผลักดันอิหร่านไปสู่ประตูแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าอิหร่านจะเป็นเช่นไรและอะไรก็ตามที่อิหร่านมี ล้วนเกิดจากความพยายามของเขา อิหร่านอยู่ในยุคมืดก่อนเขาเปลี่ยนประเทศให้เป็นประเทศที่ทันสมัยและเจริญแล้ว โมฮัมหมัดเรชาชา ลูกชายของเขาเดินตามรอยเท้าของเขาบ้าง และต้องขอบคุณปาลาวีหนึ่งและสอง ดินแดนที่ล้าหลังกลายเป็นอิหร่านในตำนานซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกในเวลานั้น ถ้าความพยายามของเขาไม่สำเร็จ อิหร่านก็จะไม่ได้ดำรงอยู่เป็นเนื้อเดียวและเป็นประเทศอย่างที่เป็นอยู่นี้ พวกแบ่งแยกดินแดนของกิลัน เคอร์ติสถาน อาเซอร์ไบจาน แล้วก็พวกเติร์ก รัสเซีย อังกฤษ ทั้งหมดจะแบ่งประเทศอิหร่านออกเป็นหลายส่วน เช่นเดียวกับที่พวกเขาขโมยและสับอัฟกานิสถาน ทาจิกิสถาน อาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย จอร์เจีย เติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน และพื้นที่อื่นๆจากแผ่นดินแม่ และสร้างประเทศเหล่านั้นขึ้นมาจากก้นบึ้ง เมื่อใดก็ตามที่เห็นประเทศที่มีพยางค์สุดท้ายของชื่อที่ลงท้ายด้วยว่าอิสถาน ควรรู้ว่าประเทศนี้เคยเป็นรัฐของอิหร่าน เป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซีย ซึ่งถูกตัดออกจากร่างกาย เป็นเสมือนชิ้นส่วนของหัวใจ จากร่างกายของอิหร่าน ใช่ อังกฤษและรัสเซียได้สร้างประเทศมากมาย โดยการตัดขาดจากอาณาจักรเปอร์เซียอันเป็นที่รักของชาวอิหร่าน อันนี้เขียนจากผู้เขียน ตามความเป็นจริงแล้ว คุณยายของฉันเป็นหนึ่งในผู้หญิงกลุ่มแรกๆ ที่จบการศึกษาจากบัณฑิตรุ่นแรกของมหาวิทยาลัยเตหะราน คุณยายของฉันขอบคุณเรซา เดอะเกรท ที่สำเร็จการศึกษาจากนักวิชาการชั้นหนึ่ง ที่จบจากมหาวิทยาลัยเตหะรานในฐานะแพทย์ เธอกลายเป็นนารีแพทย์และรับใช้ชาติได้ดี แพทย์หญิงคนแรกในอิหร่าน เธอเป็นสิงโตตัวเมีย เธอเป็นนักชาตินิยมคลั่งใหญ่ ที่รับใช้คนยากจนและปฏิบัติต่อพวกเขาฟรี เธอกำชับคนร่ำรวยให้สร้างสมดุล เพื่อที่เธอจะได้ทำประโยชน์สูงสุดให้กับคนของเธอ บรรดาคุณย่าของฉันและสตรีที่ได้รับการศึกษาคนอื่นๆของอิหร่าน คงไม่มีวันได้รับโอกาสรับใช้ประชาชนของพวกเขาเลย หากไม่ใช่เพราะเรซาข่าน ซาดาเร เซปา และบิดาแห่งการปฏิรูปประเทศ